ชื่อสุพัฒน์นะครับนามสกุลแก้วสะเทือนนะครับ วันนี้ขอบคุณ ซี อี โอ นะครับขอบคุณ พี ดี ขอบคุณ เอ็ม ดี นะครับแล้วขอบคุณผู้บริหารทุกๆรหัสนะครับที่ให้โอกาสผมมาแบ่งปันแผนการตลาดนะครับก็อยากท่านปรบมือดังๆให้ผู้บริหารและ ซี อี โอ ท่าน พี ท่าน เอ็ม ดี อีกสักครั้งหนึ่งครับผม ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เมื่อกี้ท่าน พี ดี ได้บอกไปแล้วธุรกิจเราก็มี ห้า ดี ใช่ไหมครับ สินค้าดีไปแล้ว แผนต้องดีด้วยใช่ไหม วันนี้ผมจะพูดดีที่สอง ก็คือดีดีโอเคไหม นะครับ คนที่เปิดโอกาสให้สู่ธุรกิจนะครับก็คือเป็นพี่ชายนะครับต้องขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณโกสตาสุพินแก้วสะเทือนครับขอบคุณท่านครับ นะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ที่พาทำตอนเริ่มต้นเพราะไม่เคยทำธุรกิจนะครับก็ขอบคุณนะครับ upline นะครับคนที่พาเริ่มต้นนะครับขอบคุณท่านเลยครับท่านนพลเดชจำปีครับปรบมือดังๆขอบคุณท่านหน่อยครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ ท่านพาพวกเราทำท่านพาพวกเราเริ่มต้นท่านพาพวกเราทำทุกอย่างเพื่อให้ผมมีวันนี้ได้นะครับอยากอยากขอบคุณครับท่านโค้ชศรีชนขอจงบูมหมู่นี้ครับเอาปรบมือดังๆให้หน่อยครับ ยอดเยี่ยมนะครับ อดีตนะครับพูดอดีตนิดหนึ่ง background นิดหนึ่งนะครับผมอดีตบริษัทพนักงานบริษัทปตทนะครับก็ปัจจุบันนะครับลาออกเรียบร้อยแล้วดีไหมครับ เพราะรู้ว่าที่นี่ ยังไงยังไงก็สามารถรวยได้ครับปรบมือดังๆให้ BUG สักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับได้ฟัง ฟังแผนบรรยายด้วยวิดีโอไปแล้วนะครับเรามาสรุปกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับอีกสักไม่เกินสิบนาทีนะครับใครได้ฟังแผนเราบ้างขอมือหน่อย ว้าวเกือบเกือบหมดเลยนะครับวันนี้ขอถามนิดนึงเช็คนิดนึงว่าคนใหม่เยอะไหมครับวันนี้คนใหม่เยอะไหม คนใหม่ที่มาวันนี้ขออนุญาตลุกขึ้นได้ไหมครับ เอาคนใหม่ที่มาวันนี้ขออนุญาตลุกขึ้นเอาพวกเราคนเก่าปรบไม้ปรบมือต้อนรับคนใหม่หน่อยเร็ว สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ วันนี้ถือว่าคน คนใหม่เยอะที่สุด ที่จัดขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าท่านไม่ลุกถ้าเป็นคนใหม่ไม่ลุกวันนี้รอบหน้าท่านจะเป็นคนเก่าแล้วโอเคไหม ท่านมีสิทธิ์เป็นคนใหม่รอบเดียวเพราะฉะนั้นปรบมือดังๆให้ตัวเองเลยนะครับเอาละมาดูแผนตลาดกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่าน ซี อี โอ ท่าน พี ดี ท่าน เอ็ม ดี นะครับที่ ที่สร้างบริษัทนี้ขึ้นมาแล้วนำสินค้าที่ดีๆที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็นำแผนการตลาดมาให้เราทำเงินกับ BUG ดีไหมครับ ถ้าไม่เจอโอกาสนี้ผมคิดว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสรวยใช่ไหม ถามอีกรอบหนึ่งใครคิดว่าชาตินี้รวยได้แน่นอนขอมือ อ้าวปรบมือให้ตัวเองเลยนะครับ เอาละวันนี้ถ้าเราอยากรวย เราต้องเจอโอกาสที่ดีใช่หรือไม่ บางโอกาสไม่สามารถรวยได้งานบางงานไม่สามารถรวยได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าโอกาสนี้ทำให้เรารวยได้ เราพร้อมรวยไหม อ้าวถ้าพร้อมก็ปรบมือให้ตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสนี้เรียกว่าโอกาสเหนือสามัญมันจะทำให้เราได้อะไรครับ ได้เงิน ชอบเงินไหมครับ ใครชอบเงินบ้าง ใครชอบเงินมากๆขอสองมือ ใครชอบเงินปรบมือหัวเราะดังๆแสดงว่าเราชอบเงินจริงๆใช่ไหม แล้วที่สำคัญครับ เขาบอกว่างานบางงานหลายๆงานก็ได้เงิน แต่มันไม่คุ้มค่าที่จะทำใช่ไหมครับ เรามาแลกกับธุรกิจนี้สักปีสองปีมีได้เดือนละแสนหรือเดือนละสองแสนหรือเดือนละสามแสนหรือมากกว่านั้นน่าลุยสักตั้งไหมครับ ผมว่าน่าลุยนะครับแล้วที่สำคัญเรื่องของเวลา หลายๆคนเราชวนมาวันนี้บอกไม่มีเวลาใช่หรือไม่ เขาบอกว่าไม่มีเวลา มาไม่ได้ต้องไปทำโอทีใช่ไหมครับ วันนี้ธุรกิจนี้หนึ่งได้เงินเยอะ สองได้เวลาได้ใช้ชีวิต ไปอยู่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้แต่เงินยังไหลเข้าบัญชีเราโจ๊ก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 แบบนี้ดีไหม สุดยอดครับปรบมือดังๆให้เวลาที่ท่านจะได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญ อย่างที่สามก็คือเรื่องของสุขภาพใช่ไหมครับ หลายๆคนมีเงินเยอะ แต่ไม่มีเวลา แถมยังสุขภาพไม่ดีแบบนี้ดีไหม ไม่ดี แต่ถ้าโอกาสนี้มีทั้งเงินเยอะๆมีทั้งเวลาได้ใช้เงิน แล้วมีทั้งสุขภาพดี เอาไหมครับ เอาปรบมือดังๆให้ BUG ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามาสามอย่างนี้เรียกว่าอิสรภาพใช่ไหม จะมีสักกี่อาชีพที่มาแบบนี้ครับ ข้าราชการเยอะไหมครับวันนี้ข้าราชการตำรวจเยอะไหม โอ้ยเยอะอยู่นะครับข้าราชการตำรวจเงินเยอะไหม ไม่เยอะ เวลาเยอะไหมครับ สุขภาพดีไหม ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ไม่มาพร้อมกัน นะครับข้าราชการครูเยอะไหมครับ เยอะอยู่ ข้าราชการครูเงินเยอะไหม เวลาเยอะไหมครับ สุขภาพดีไหมครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่มาพร้อมกันแต่ถ้าโอกาสนี้มาพร้อมกันเขาเรียกว่าอิสรภาพ อิสรภาพจากอะไรเจ้าหนี้ หลายๆคนมีหนี้ปลดหนี้ดีไหม ใครมีหนี้บ้าง ใครมีหนี้ต่ำกว่าล้าน ไม่ยกสักคนเลยแสดงว่ามีมากกว่านี้ใช่ไหมครับ เอาปรบมือดังๆคนที่จะปลดหนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวเองออกจากเจ้านายเราปลดเจ้านายไม่ได้ใช่ไหม เราปลดเจ้านายไม่ได้หรอกครับหน้าที่เราทำเงินให้ได้เยอะๆแล้วเป็นลาออกซะแล้วมารวยกับ BUG โอเคไหม เอาปรบมือดังๆคนที่จะวางแผนลาออกเลยนะครับ แน่นอนเรามีสินค้าสินค้าดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ สินค้าดีอยู่แล้ว หน้าที่เราใช้สินค้าแล้วมาทำเงินกับ BUG ดีไหม ใครชอบขายเอาไปขายขายได้ไม่ได้ห้ามโอเคไหมครับ ไม่ได้ห้าม ถ้าขายก็จะมีรายได้เพิ่มเดือนละห้าพันเดือนละหมื่นดีไหม ถ้าจะทำงานประจำอยู่มีรายได้เดือนละหมื่นดีไหมครับ ผมว่าดีขึ้น แต่หลายๆคนไม่ชอบงานขายก็มาทำเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งทำเป็นอุตสาหกรรมเครือข่ายทำกับผู้คน ง่ายไหมครับ ใครรู้จักคนบ้าง เอาขึ้นยกหน่อยแท้ ใครรู้จักคนมากกว่าสองคน เออเอาปรบมือดังๆคนที่รู้จักคนเลยนะครับถ้าไม่รู้จักคนจะไปรู้จักใครใช่ไหม เราทำกับคนนะครับทำทำเป็นโครงการเนี่ย สองปี วันที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย ผมเห็นสองปีเนี่ย ทำงานบริษัทปตทมาก็ยี่สิบปีแล้ว มันยังไม่ได้เดือนละแสนเลย มาทำธุรกิจนี้สักปีสองปีได้เดือนละแสนน่าลองไหมครับ น่าตัดสินใจลุยสักตั้งไหม ใครจะอยู่สองปีขอมือ คนที่ไม่ยกคือจะไม่อยู่สองปีใช่ไหม อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าอยู่สองปีไม่ได้เดือนละแสนน่าอยู่ไหมเรียนรู้กับ BUG ได้ไหมครับอ้าวปรบมือดังๆคนที่จะเรียนรู้กับ BUG เลยนะครับ เอาล่ะวันนี้เรา เรามีหุ้นส่วน วันที่ผมเข้าสู่ธุรกิจนี้ไม่เคยทำธุรกิจในแนวนี้ครับ ทำ BUG ครั้งแรก เซ็นไปสมัครที่นี่ครั้งแรก ผมชอบที่มีห้าหุ้นส่วนนี้ช่วยเราครับ หุ้นส่วนที่หนึ่งครับ เป็นบริษัทไบเน็ตยูนิโก ไบเน็ตยูนิโกคือคนที่ก่อตั้งเป็น ซี อี โอ ของพวกเรา ท่านเป็นพี่ที่มีแต่ให้ยอดเยี่ยมไหมครับ ท่านนำสินค้าทำแผนการตลาดทำทุกอย่างเพื่อให้เราคนไทยร่ำรวยปรบมือดังๆให้ท่าน ซี อี โอ พระชาติบรรษาเลยครับ ยอดเยี่ยม นะครับทำหน้าที่อะไรนำสินค้า ดูแลเรื่องกฎหมายถูกกฎหมายมากกว่ายี่สิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัว โอเคไหมครับทำธุรกิจนี้ไม่ต้องกลัวผิดกฎหมาย ถูกกฎหมายมากกว่ายี่สิบเอ็ดปีแล้วทุนจดทะเบียนห้าสิบล้านโอเคไหม น่าทำไหมครับ ขนาดบางบริษัทไม่ถูกกฎหมายจะไปทำเลยใช่ไหม มีใครไปทำบ้างไหม ไม่มีใช่ไหมครับเอาปรบมือดังๆคนที่ทำดีๆทุกคนเลยนะครับ มีธุรการจัดเรียงสายงานโดยท่าน เอ็ม ดี รูปหล่อ เอ็ม ดี ใจดีมาก บางคนลืมรักษาสายงานเอ้ยรักษาทีวีใช่ไหมครับ ทำเสียงละห้อยอ้อยไส้ทำหน้าไปหาท่าน เอ็ม ดี ท่าน เอ็ม ดี ให้รักษาคืนให้หมดยอดเยี่ยมไหมเอาปรบมือดังๆให้ท่าน เอ็ม ดี ประสิทธิ์เลยครับ แล้วที่สำคัญธุรกิจดีขนาดไหนแผนดีสินค้าดีถ้าไม่จ่ายเงินให้เราจะทำไหม ใครจะทำเพราะเอารอยยิ้มมีไหม ไม่มี ผมชอบธุรกิจนี้หนึ่งจ่ายเป็นรายวันอังคารศุกร์อังคารศุกร์เดือนละเก้าถึงสิบครั้งยอดเยี่ยมไหม รายเดือนก็มีอีก ปีละหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งยอดเยี่ยมไหม นะครับรายเดือนก็มีวันที่สิบ แล้วยังมีหุ้นส่วนที่สองครับ คนที่ก่อตั้งระบบนี้ขึ้นมาเป็นท่านพีดีรูปหล่อ ท่านให้มาเป็นคนแรกที่มาเปิดงานไปแล้วนะครับอยากท่านปรบมือดังๆท่านพีดีอำนาจรักษาเลยนะครับ ระบบนี้สร้างขึ้นมาให้เราเรียนรู้ส่งต่อทำซ้ำให้เราทำเงินได้ง่ายก็คือระบบ Big List Program สอนอะไรสอนให้เราอ่านให้เราฟัง ให้เราเข้าบรรยากาศแบบนี้เรียนรู้ในบรรยากาศแบบนี้ดีไหม โรงเรียนนี้สอนให้เราทำเงินล้านเงินแสน ยอดเยี่ยมไหมครับ เราเรียนได้ไหม ถ้าเราเรียนในระบบนี้ผ่านไปสักสองปีแม้เงินแสนน่าเรียนไหมครับ เอาปรบมือดังๆคนที่จะเรียนด้วยกันเลยนะครับ หุ้นส่วนที่สามคือแพลตฟอร์ม Mango Market วันนี้มีสินค้าหลายรายการมากให้เราไปช็อปใช้ เราแค่แชร์แชทโพสทำออนไลน์ได้เลยแล้วก็ได้เงินยอดเยี่ยมไหมครับโลกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับเราต้องมีเครือข่ายเป็นของตัวเองเราถึงจะรวยเอาปรบมือดังๆให้หุ้นส่วนที่สามเลยนะครับ หุ้นส่วนที่สี่ขาดไม่ได้ก็คือทีมนี่แหละ ทีมคือใคร ทีมคือใครครับ ทีมคือคนที่ชวนคุณมาวันนี้ ทีมคือคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันเราให้ทำธุรกิจนี้สำเร็จยอดเยี่ยมไหมครับเพราะฉะนั้นปรบมือดังๆให้คนที่ชวนนั้นมาเลยนะครับ ทีมจะพาช่วยเหลือพาสนับสนุนพาทำพาเริ่มต้น ดีไหม ยอดเยี่ยมไหมครับ คุณทำไม่เป็นเขาจะพยายามให้คุณทำให้ได้สอนคุณ พยายามให้คุณรวยดีไหมแบบนี้ ธุรกิจข้างนอกจะสอนไหมครับ ธุรกิจข้างนอกไม่สอนเรานะแต่ธุรกิจนี้สอนให้เรารวยที่สำคัญฟรีด้วยดีไหม เอาปรบมือดังๆคนที่จะรวยเลยนะครับนี่คือสี่หุ้นส่วนนี้ที่ช่วยเรา นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หน้าที่เรามาทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรบ้าง เรียนรู้ได้ไหมครับ เรียนรู้ได้ไหม ใครเรียนรู้ได้ขอมือ อ้าวปรบมือดังๆคนที่จะเรียนรู้เลยนะครับแล้วก็จริงจัง จริงจังกับเป้าหมายของท่าน จริงจังกับความฝันของท่านท่านต้องการอะไร ท่านอยากได้อะไร จริงจังได้ไหม จริงจังได้ท่านก็รวยได้ปรบมือดังๆทุกคนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับยอมให้สอนกล้าลงทุนอดทนยืนกรานอยู่ให้ได้ ทุกโครงการสองปี นานไปไหม ไม่นานใช่ไหมครับ อยู่ได้ใช่ไหม อยู่ได้ท่านก็รวยได้ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งนะครับเอาละ วันนี้เรามาสรุปโครงสร้างกันนะครับแผนเมื่อกี้บรรยายวิดีโอไปแล้วมาสรุปโครงสร้างวันนี้ผมจะยกโครงสร้างสามโครงสร้าง โครงสร้างขนาดเล็กกลางใหญ่โครงสร้างขนาดเล็กคือ เอส เอ็ม อี สามรหัสนี้เราเลือกสินค้าครับให้ครบรหัสละพัน พี วี สามรหัส เราสามารถสร้างทีมได้สี่ทีม สี่ทีมนะครับสร้างทีมที่หนึ่งเกิด พี วี ขึ้น ทีมที่สองทีมที่สามทีมที่สี่เกิด พี วี ขึ้น การจ่ายเงินคำนวณอังคารศุกร์เลยครับ รหัสที่สองคำนวณก่อน เมื่อเกิด พี วี ขึ้นเราจะจ่ายโบนัสอังคารศุกร์อังคารศุกร์รวมแปดรอบรหัสที่สองรับไป หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนยอดเยี่ยมไหม รหัสที่สาม เอส เอ็ม อี ครับคำนวณโบนัสอีกทีหนึ่งอังคารศุกร์รวม แปดถึงเก้า รอบรับที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนจากนั้นส่งคะแนนหารหัสที่หนึ่งก็จะมีฝั่งซ้าย balance ฝั่งขวา balance กันคูณอีกทีหนึ่งจ่ายอังคารศุกร์อังคารศุกร์รวม แปดถึงเก้า รอบรับไปอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมรายได้โครงสร้าง เอส เอ็ม อี ละ โครงสร้างนี้รับที่ สามหมื่น บาทต่อเดือนดีไหมครับ พอใช้ไหม พอไหมครับไม่พอพอปลดหนี้ได้ไหม ถ้าปลดหนี้ไม่ได้มันมีอีกโครงสร้างหนึ่งที่เพิ่มขนาดโครงสร้างก็คือโครงสร้างขนาด กลาง โครงสร้างขนาดกลางเราเลือกแฟรนไชส์มินิสามรหัส โดยเราเลือกสินค้าครบรหัสละ ห้าพัน พี วี สามรหัสเลย ดีไหมครับ การสร้างทีมสร้างได้สี่ทีมเหมือนเดิมครับสร้างได้สี่ทีมแต่สิ่งที่มันต่างจาก เอส เอ็ม บี ก็คือเมื่อสร้างทีมเกิด พี วี ขึ้น รหัสที่สองจะจ่ายโบนัสอังคารศุกร์อังคารศุกร์รวม แปดถึงเก้า รอบสามารถจ่ายได้ที่ ห้าแสน บาทต่อเดือนยอดเยี่ยมไหม พอปลดหนี้ได้ไหม พอนะครับแล้วรหัสที่สามก็เช่นเดียวกันสามารถรับโบนัสอังคารศุกร์อังคารศุกร์รวม แปดถึงเก้า รอบรับที่ ห้าแสน บาทต่อเดือนจากนั้นส่งหารหัสที่หนึ่ง รหัสที่หนึ่งก็ยังคำนวณอีกครับซ้ายขวา balance คูณสามสิบสองรับไป แปดถึงเก้า รอบอีกครั้งหนึ่งรับที่ ห้าแสน บาทรวมรายได้ แฟรนไชส์มินิ รับที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อเดือนโอเคไหม พอใช้ไหมครับพอปลดหนี้ได้ไหม อ่ะปรบมือดังๆคนที่จะปลดหนี้เลยนะครับนี่โครงสร้างขนาดกลางนะครับ สำหรับคนที่ บอกว่าเอาล่ะ ครั้งเดียวนะลุยครั้งเดียวเหนื่อยเหมือนกันเอามันใหญ่ไปเลยมันมีโครงสร้างนี้ครับ โครงสร้างแฟรนไชส์เอ็กเพรส เป็นโครงสร้างที่คุ้มค่าที่สุดถึงท่านจะมีเงินมากกว่านี้ ก็ลงได้เท่านี้โอเคไหม เพราะ ซี อี โอ เขียนแผนมาแล้วก็ยื่นกฎหมายผ่านให้ลงได้เท่านี้ ดีไหมครับ ก็สามารถสร้างทีมได้สี่ทีมเช่นเดียวกัน สี่ทีมสิ่งที่ต่างจากโครงสร้าง เอส เอ็ม อี กับโครงสร้างแฟรนไชส์นี้ก็คือรหัสที่สองครับ สามารถรับโบนัสอังคารศุกร์อังคารศุกร์รวม แปดถึงเก้า รอบรับที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับปรบมือดังให้รหัสที่สองท่านเลย รหัสที่สามก็เช่นเดียวกัน สามารถรับโบนัสนัดอังคารศุกร์อังคารศุกร์รวม แปดถึงเก้า รอบท่านรับที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทอีกครั้งหนึ่ง ดีไหม เอาไหม ถ้าเงินเข้ากระเป๋าท่านเอาไหมครับ ยังไม่พอครับรหัสที่หนึ่งยังคำนวณอีก ท่านยังสามารถรับโบนัสอังคารศุกร์รวม แปดถึงเก้า รอบรับอีกครั้งหนึ่ง เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับปรบมือดังสักครั้งหนึ่ง รวม รายได้ โครงสร้างนี้สามารถรับรายได้สูงสุดที่ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนครับปรบมือดังๆให้แฟรนไชส์เอ็กเพรสเลย วันนี้โครงสร้างผมยกตัวอย่างสามโครงสร้าง ผมเชื่อว่าทุกคนเลือกได้ใช่ไหมครับ เราเลือกได้ว่าเราจะเลือกอะไรเราเลือกโครงสร้างไหน จงเลือกโครงสร้างขนาดตามความฝันของเราโอเคไหม วันนี้ผมมาสรุปแผนการตลาด นะครับ วันนี้อยากฝากไว้สุดท้ายแล้ว ยืมโค้ชหนุ่มมา วันนี้ถ้าเรา ต้องการรวย เราต้องทำในสิ่งที่มันรวยได้ใช่ไหมครับ โค้ชหนุ่มบอกว่า ไม่มีใคร ทำให้เรารวยได้ถ้าเราไม่อยาก ใช่ไหม และก็ไม่มีใคร ทำให้เราจนได้ถ้าเราไม่ยอมใช่หรือไม่ วันนี้ถ้าเราอยากรวยเราต้องทำในสิ่งที่มันรวยได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกไม่ทำไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำเป็นไปไม่ได้แน่นอนเรารวยไม่ได้ใช่ไหมครับ วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นโอกาส วันนี้ เจอโอกาสแล้วหน้าที่เราลงมือทำลุยกับธุรกิจนี้ร่ำรวยไปกับ BUG ดีไหมครับใครพร้อมจะรวยด้วยกันขอมือ ใครพร้อมจะรวยจริงขอสองมือใครพร้อมจะรวยจริงปรบมือหัวเราะดังๆตัดสินใจลุยรวยไปด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ